วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติได้เปิดเวทีปราศรัย เพื่อเปิดตัวผู้สมัครสสเขตกรุงเทพมหานคร สามสิบสาม เขต และวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติจะมาร่วมขึ้นเวทีปราศรัยด้วยนะครับ
ยิ้มกว้างๆเลยนี่เขาเรียกยิ้มสยาม นี่แหละคือเสน่ห์ของคนไทยคนกรุงเทพ นะ เราต้องไม่โมโหโทโสไม่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันยิ้มอย่างเดียวยิ้มยิ้มยิ้มนะครับ แล้วเราเป็นแหล่งอะไรแหล่งกินแหล่งเที่ยว หลากหลาย เราเป็นมหาอำนาจอะไรอาหารระดับโลกอาหารไทยเนี่ย ฝรั่งจีนญี่ปุ่นที่ผมจะเจอเดินมาถามว่าอาหารไทยกินถ้าปากพองกันหมดแล้ว แล้วบอกเผ็ดไหมไม่เผ็ดแต่แต่ซูดปาก เพราะมันเผ็ดแต่เขาบอกพยายามอยู่พยายามอยู่ แล้วเวลาผมเจอแขกต่างประเทศมาผมก็บอกอาหารไทยอร่อยไหมอร่อย แต่เผ็ดเป็นนิดหนึ่ง นะ อันนี้พวกเราก็ปรับได้อยู่แล้วล่ะร้านอาหารต่างๆก็ปรับให้มันโทนมันลดลงหน่อยความเผ็ดนะ เพราะคนไทยเป็นคนไทยเป็นคนอะไรเป็นคนเผ็ดร้อนใช่หรือไม่ เออใครมาเหยียบย่ำใครมาทำลายไม่ได้นะเหมือนที่เรารักประเทศของเรานี่แหละรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราเราจะต้องเป็นคนที่เผ็ดร้อนในการที่จะป้องกันแกนหลักของประเทศไทยไว้ให้ได้นะครับทั้งสามส่วน เราควรจะภูมิใจใช่ไหมล่ะในกรณีที่ต่างชาติให้ความสำคัญกับเราให้ตำแหน่งดีๆของเราในอันดับโลกนะเพราะฉะนั้นให้รักษาสิ่งนี้ไว้ให้ได้ ทุกคนต้องช่วยกันผมคนเดียวทำไม่ได้รวมไทยสร้างชาติคนเดียวก็ทำไม่ได้ต้องทำทั้ง สามสิบสามเขตใช่หรือไม่ แล้วลองนึกดู ลองนึกดูนะฝันฝันหลับหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาเอ๊ะถ้าเราได้สามสิบสามเขตทั้งหมดนี้จะเป็นไงเนี่ยอย่าลืมอย่าลืมว่าคนบางคนได้ชอบเราบางคนก็ไม่ชอบเราแต่มีคนที่อยู่ตรงกลางอีกที่ยังไม่รู้จะเลือกใครเนี่ย เอามาให้ได้เอามาให้ได้ นะข้างบ้านใครไม่ออกมาเลือกตั้งไปเคาะประตูมาให้หมดออกมาเลือกตั้งนะ ทุกคนต้องมาใช้สิทธิ์ร่วมกันนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ข่าวดีกันคือปีนี้เราจะมีอะไรมีสงกรานต์ ใช่ไหม ประเพณีสงกรานต์ที่เราไม่จัดมาสองสามปีมาแล้วเพราะเจออะไร โควิดนะวันนี้คุณโควิดก็ ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้ามายุ่งกับเราแล้วตอนนี้ แต่แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะระวังไว้ก่อนนะครับ ปีนี้เราจะได้มีการฉลองสงกรานต์อย่างสนุกสนานนะครับหลังจากว่างเว้นมา ในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ต่างชาติรอที่จะมางานสงกรานต์ในประเทศไทยทั่วโลกแต่ก่อนนี้มาเฉพาะจีนเฉพาะอะไรในภูมิภาคอาเซียน วันนี้มาทุกภาคเพราะแต่ละภาคมันไม่สงบกันทั้งสิ้นใช่ไหมเพราะตีกันเยอะไง อากาศก็ร้อนบ้างร้อนเกินไปหนาวเกินไปบ้างอะไรบ้างไม่มีน้ำอุ่นอาบมาเมืองไทยมีทุกน้ำให้อาบ ไม่เคยขาด ประเทศไทยไฟเคยดับไหมไม่เคยดับ ใช่ไหมนี่คือความมั่นคงของเราได้พลังงานก็มีถนนหนทางเราสวยไหม สวย ถ้าบางคนนะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยกรุณากลับไป ดูป้ายดูขับรถขึ้นมาถนนแล้วแล้วเช็คที่ถนนเส้นนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ มันเกิดมาสมัยแปดปีของผมนี่แหละ ถนนที่เรียบๆถนนที่กว้างๆถนนที่มันไม่ครุขระนั่นแหละถนนของลุง ลุงไหนไม่รู้แหละแต่มีลุงคนหนึ่งเขาทำไว้ให้ไง ใช่ไหม วันนี้เราใกล้จะฉลองสงกรานต์แล้วใช่ไหมอีกหกวันใช่ไหมจ๊ะอีกหกวันขอให้ทุกคนรักษาตัวให้ดีเด้อนะหกวันบางคนก็กลับบ้านบางคนก็อยู่กรุงเทพแต่มันเป็นช่วงที่มันจะพีคที่สุดในเรื่องของอาชีพและรายได้ของเรานะครับเรามีหลายอาชีพหลายได้ด้วยกันจะโรงแรมร้านค้าร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแหล่งเที่ยว ที่เป็นสัญลักษณ์ต่างๆพร้อมทุกจุดไปแล้วนะ